นะคะไหนๆพูดถึงวันครูค่ะ ก็พาไปดูเด็กนักเรียนหนึ่งคน
อา
น้องโดมเดอะสตาร์นะคะ ก็เรียนอยู่ธรรมศาสตร์ค่ะก็เก็บตกมาจากงานฟุตบอลประเพณีแถลงข่าวนะคะ
ครับ จุฬาธรรมศาสตร์นะ
จุฬาธรรมศาสตร์นะคะนี่อยู่ฝั่งลูกพ่อโดมนะคะ
ครับ อา
ก็จะมาอัปเดตอาการป่วยด้วยที่โดมบอกว่ากังวลว่าจะเป็นโรคไทรอยด์อ้วนนะคะปรากฏไม่ได้เป็นโรคไทรอยด์อ้วน
เหลืองเลย ครับ
แต่เป็นโรคอื่นแทนเลย
เป็นไร เบาหวงเบาหวานมาเต็ม อย่างงี้ <laughs> ครับ
ใช่รวมไปถึงสี่โพธิ์ดำนะคะก็เอาใจช่วยด้วย ช่วงนี้จะเห็นหายหายสี่คนที่หายหน้าหายตาไปก็ไปซ้อมอยู่นะคะ
ครับ
แล้วรายการจะกลับมามีแน่นอนนะคะ ปีหน้าแฟนคลับก็ไม่ต้องห่วงค่ะส่วนใครคิดถึงพี่การวันนี้รู้สึกจะมีงานอยู่ที่ตึกแกรมมี่ก็ไปเชียร์กันได้
ครับ
แต่พี่แจ๊กกะลีนเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะคะว่าแล้วนะคะ
ครับ <chuckles> ครับผม
ไปดูน้องโดมดีกว่าอัปเดตทั้งสี่โพธิ์ดำแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยค่ะ ไปชมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกพ่อโดมแม่โดม
ลูกแม่โดม โดมในดวงใจ
โดมจารุวัฒน์
ครับผม
แน่นอนวันนี้จริงๆเราจุฬานะ
จริงเหรอ ชมพูไงวันนี้ชมพู นี่เราเป็นเหลืองแดงวันนี้
ไงอ่ะเธอคิดว่าจะชนะเราไหมปีนี้
โอ้ยเราจะตีอะไรนี้นะ
ดีใจไหมคะที่ปีนี้ได้ได้เขาเลยได้ได้มาแข่ง ไปปีหนึ่ง
ใช่ใช่หลังจากหยุดไปปีหนึ่งครับ ปีนี้ก็ถือเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าจะมาแล้วน่าจะมีสีสันอะไรหลายๆอย่าง เกิดขึ้นในงานครั้งนี้ครับ
โดมไปเชียร์ด้วย
จะไปเชียร์ถ้าเกิดว่างจะไปจะไปขึ้นสแตนเชียร์ด้วย
แล้วจะหักไหมคะคิดว่า
อะไรนะ
แฟนหัก
ผมว่าไม่น่าจะหักน่าจะไปถล่มเลย
ก็มีวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ใครสนใจทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันมาร่วมกันได้
คนทั่วไปก็ไปดูกันได้
ใช่ใช่มาดูกันได้ ก็จะมีอย่างอื่นนอกจากนอกจากแข่งฟุตบอลด้วย มีพาเหรดด้วย มีการแปลอักษร
ใช่
จิกกัดกันไปกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มีผู้นำเชียร์โอ้แต่ละคนคือแบบพร้อมมาก
สี่โพธิ์ดำเราเป็นไงบ้างคะ
พร้อมยิ่งกว่า
เออหลายคนสงสัยว่าทำไมซ้อมหนักขนาดนี้
เพื่อความเป๊ะแล้วก็ให้ออกมาแล้วทุกคนได้มีความสุขกับรายการมากที่สุดครับ ก็มันมันจะมีหลาย ๆ อย่างมากในรายการนี้ที่แบบว่า ต้องอาศัยจังหวะอาศัยการซ้อมอะไรเงี้ย ซึ่งคุณจะได้ดูในแบบแบบที่แบบเต็มที่แน่นอน เพราะเราเราซ้อมมาเต็มที่แล้วครับทำแล้วสนุกครับ เวลาซ้อมเสร็จแล้วมีความสุขมากสนุกมากอะไรเงี้ยครับจะมีถ่ายจริงแล้วก็เอ่อใกล้จะ on air แล้ว ก็ติดตามกันได้ว่าจะ on air วันไหนเวลาไหนครับผม
ปีใหม่เราไม่ได้เจอกันเนาะปีใหม่ไปวิ่งดาวกับสามโพ
ไม่ได้เจอกัน ไปกันสามโพธิ์ดำครับ ที่หาดใหญ่ไปกับพี่แก้มแล้วก็น้องตั้ม
อ่ะ อ่ะเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผม สนุกสนานคนเยอะมาก แล้วก็เป็นประสบการณ์การเขาน์ดาวน์อีกปีหนึ่งที่แปลกแปลกแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าอย่างที่กรุงเทพก็จะมีอีกมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะพอไปต่างจังหวัดก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่าคนจะเยอะมากคนจะแบบเดินอยู่กันเต็มมากเลยนะ
พี่โดมเป็นไงบ้างคะ
สุขภาพก็
หน่อยๆเรื่อง
ไปตรวจสุขภาพมาแล้ว ก็หมอว่าอีกสามเดือน
ผลออก
อีกสามเดือนตาย
เป็นอะไรอ่ะพี่โดม
หลายโรคเหลือเกิน เอ่อก็จะมีเตือนมาเรื่องความดันโลหิตสูงครับ แล้วก็มีเรื่องไตรกลีเซอไรด์อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าห้ามทานไก่แล้วนะ เพราะมันมีกรดยูริกอะไรเงี้ย ก็จะทานไก่น้อยลงอะไรเงี้ย ก็หลาย ๆ อย่างก็เตือนเตือนมา อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเจอโรคร้ายอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ก็ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้น
ไทรอยด์นะไทรอยด์
ไทรอยด์ไม่เจอครับ ก็สบายใจไป
โล่งไป ค่ะ ก็เป็นกำลังใจด้วยรวมไปถึงใครอยากจะไปดูฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์นะคะจุฬาธรรมศาสตร์ก็
ฮะ
เจ็ด กุมภาพันธ์ไปเจอกันที่สนามศุภนะคะ
ครับผม
มีถ่ายทอดทาง เอ็น บี ที ด้วยตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ช่อง สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
yeah.